พระคำ express
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำเทศนาของอาจารย์ดรคมเอกกวินอัครทิติ จากคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะครับ หัวข้อนี่น่าสนใจมาก การล่อลวงในยุคสุดท้ายครับ เราก็จะหยิบเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากคำเทศนานี้แหละครับ มาดูกันว่าความเชื่อเรื่องยุคสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีคำเตือนอะไรบ้างที่เราควรรู้กัน
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะเอ่อการทำความเข้าใจว่ายุคสุดท้ายที่พูดถึงเนี่ยมันคือช่วงไหนกันแน่ แล้วมีสัญญาณอะไรบอกเราบ้าง และที่สำคัญเลยก็คือ รูปแบบของการล่อลวงที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเนี้ย มันจะเป็นยังไง
ครับ งั้นเราเริ่มที่ภาพรวมก่อนเลย ตามพระคัมภีร์เนี่ยเขามีการแบ่งยุคสมัยนะครับ เป็น สาม ยุคใหญ่ ๆ ก็คือยุคพระบิดา ยุคพระเยซู แล้วก็ยุคปัจจุบันที่เราอยู่กัน ซึ่งยุคปัจจุบันนี้แหละครับ ที่เรียกว่ายุคพระวิญญาณ ก็คือตั้งแต่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ไปแล้วเนี่ย ก็เชื่อกันว่านี่คือยุคสุดท้ายแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วในคำเทศนาเนี้ยอาจารย์ท่านก็อ้างถึงสัญญาณต่างๆ ที่เชื่อว่าบ่งบอกถึงช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ เช่นเอ่อแผ่นดินไหวใหญ่ที่มันเกิดบ่อยขึ้นรุนแรงขึ้น มีอ้างสถิติด้วยนะคะว่าตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีการกันดารอาหาร และจุดที่สำคัญมากๆที่มักจะพูดถึงกันก็คือ การที่ชนชาติอิสราเอลได้กลับมารวมตัวกันเป็นประเทศอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มองเป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จไปแล้ว
อ๋อ ครับครับ ประเด็นอิสราเอลนี้สำคัญจริง ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องที่คนจับตาดูกันเยอะ ก็คือการรอสร้างพระวิหารหลังที่ สาม ที่เยรูซาเล็ม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ เพราะว่าตรงนั้นตอนนี้มันเป็นที่ตั้งของ Dome of the Rock ที่เป็นโดมทองคำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามเขา
ใช่ค่ะ การสร้างตรงนี้ก็เลยมักจะถูกโยงไปกับเรื่องการเมือง เรื่องสนธิสัญญาสันติภาพอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ ในคำเทศนายังพูดไปถึงโครงการเมืองใหม่นิออมที่ซาอุด้วยนะคะ ว่าอาจจะเกี่ยวกับการเริ่มช่วง เจ็ด ปีสุดท้ายตามคำพยากรณ์ก็ได้
โอ้ มีเชื่อมโยงไปถึงตรงนั้นด้วย น่าสนใจครับ ทีนี้มาถึงเรื่องหลักเลยคือคำเตือนเรื่องการล่อลวงที่พระเยซูเน้นย้ำเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ตอนสาวกถามเรื่องสัญญาณวันสิ้นยุค ในมัทธิว ยี่สิบสี่ บอกว่า ระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงท่านได้ อาจารย์ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับเอ่อนาฬิกาโรเล็กซ์ปลอมเกรดดีๆที่เซินเจิ้นนะครับ ดูเผินๆนี่เหมือนเป๊ะเลย
ค่ะ แล้วการล่อลวงที่ว่าเนี่ยจะมาจากใคร ก็คือมาจากคนที่อ้างว่าเป็นพระคริสต์ปลอม แล้วก็ผู้เผยพระวจนะปลอม ซึ่งคนเหล่านี้จะแสดงสิ่งที่เรียกว่า หมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ คือไม่ใช่แค่เรื่องอัศจรรย์ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นภาษากรีกคือเมกัสเซเมออนกับเทรอส มันหมายถึงปรากฏการณ์ที่แบบยิ่งใหญ่ตื่นตะลึง จนเราแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ
อือหื หมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ เป้าหมายของการล่อลวงแบบนี้น่ะคำเทศนาบอกว่าไม่ได้เน้นคนทั่วไปนะ แต่จะเน้นไปที่ สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มแรก คนที่มีกำลังมาก หรือดูนัสตอสภาษากรีก แปลว่าคนรวย คนมีอำนาจ คนมีอิทธิพลในสังคม
ใช่ค่ะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ถูกเลือกสรรหรือ Electos ที่แปลว่ากลุ่ม best in class หรือคนที่เป็นหัวกะทิในแวดวงความเชื่อ หรือผู้รับใช้ที่โดดเด่น อันนี้เป็นการตีความที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าภัยหลักเนี่ยอาจจะไม่ใช่การทำให้คนเยอะๆสับสน แต่เป็นการพุ่งเป้าไปที่เสาหลักของสังคมและศาสนาเลย
ครับ คือโจมตีที่คนสำคัญสำคัญก่อนเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ
และถ้ามันแยบยลและขนาดนั้น เราจะมีวิธีสังเกตหรือแยกแยะได้ยังไงล่ะครับ
คำเทศนาก็ให้กุญแจไว้นะคะว่าให้เราตั้งคำถามง่าย ๆ เลยว่า หมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ที่เห็นเนี่ยมันกำลังยกย่องใครหรือให้เกียรติใคร คือมันชี้ไปที่พระเยซู หรือว่ากำลังเชิดชูตัวคนที่ทำอัศจรรย์เอง ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าคนที่มาล่อลวงเนี่ยเขาอาจจะอ้างชื่อพระเยซูนะ แต่จริง ๆ แล้วแอบยกตัวเองขึ้นมาคำเทศนาก็เลยเน้นย้ำตามพระคัมภีร์ลูกาบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบ ค่ะ ว่าสิ่งที่เราควรจะดีใจที่สุดไม่ใช่ว่าเรามีฤทธิเดชทำอัศจรรย์ขับผีได้อะไรแบบนั้น แต่ควรจะดีใจที่ชื่อของเราถูกบันทึกไว้ในสวรรค์ คือเน้นไปที่ความรอดความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือให้กลับมาที่แก่นแท้จริง ๆ ซึ่งก็หมายความว่าเป้าหมายของการล่อลวงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทำให้เราหมดศรัทธาไปเลย แต่อาจจะเป็นการ mislead คือทำให้เราหลงทิศทางไปจากเป้าหมายหลัก หรือน้ำพระทัยจริง ๆ ของพระเจ้า เหมือนอาจารย์ท่านยกตัวอย่างเรื่องเอ่อตั้งใจจะไปเชียงใหม่ แต่โดนพาเลี้ยวผิดทางไปโผล่เชียงรายแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยก็ยังอยู่ภาคเหนือเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่จุดหมายที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก โดยสรุปแล้วนะคะคำเทศนาของอาจารย์ดรคมเอกที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเน้นย้ำว่าเราต้องระมัดระวังมาก ๆ ต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแวดวงความเชื่อ โดยเฉพาะพวกปรากฏการณ์ที่มันดูยิ่งใหญ่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ว่ามันอาจจะกำลังทำให้เราเบนออกจากแก่นแท้ของความเชื่อก็ได้
ครับ ก็นับว่าเป็นมุมมองที่กระตุ้นให้เรากลับมาคิดทบทวนดีเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นว่าน่าทึ่งหรือน่าศรัทธาต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย เอ๊ะมันกำลังพาเราเข้าใกล้เป้าหมายจริง ๆ หรือว่ากำลังทำให้เราหลงทางไปโดยไม่รู้ตัวกันแน่ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ